สวัสดีครับทุกคน วันนี้กับผมแม่งก็จะไป josave TV เหมือนเดิมดูทรงแล้ว ใช่ไหมเพื่อน ขอบคุณครับ วันนี้แบบสั้น ถ่ายแล้วรอบนึงแล้วหาคลิปไม่เจอมันอยู่ในคลิปสำรอง ใช่อยู่ในเหมือนว่าไฟล์สำรองแล้วผมหาไม่เห็นเลยช่างอะถ่ายใหม่ เอาจริงนะผมเคยเข้าน้ำแบบเนี้ยรู้สึกว่า ไม่เคยเข้าหรอก ต้องบอกว่ามีคนที่ เคยเข้าแล้วก็รู้สึกบอกว่าแคบแคบเพราะตัวเขาใหญ่ ตอนนั้นไป กองบิน หนึ่ง แหมมัดถุงน้ำจิ้มแทบตายขายไม่ออกเลย เอ้ย โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนแบบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีแมงตายรู้แหละแมงอะไรแมงสาบ มันใช่อะไรมันน่ารำคาญ ตอนแรกมันตายหัวแล้วปัดออกแล้วทีนึง ตายตัวอีกอันนี้จับเคลี้ยงลงพื้นให้มันน็อกอยู่ มันไส้ ไม่ใช่อะไรมัน เอาจริงนะถ้ามัน ตายเล่นๆก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่บางทีแม่งบางตัวกวนตีนตัวเท่านิ้วก้อยอะ ตัวเท่านิ้วก้อยหัวออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนี่เลย ชอบบิน ชอบลงอาหารมันก็ลงแก้วมักเลยแบบ อย่างนั้นมันเป็น อะไรทำไมต้องบินลงแก้วลงอาหาร นั่งกินอยู่หรือว่าแบบกำลังดูดน้ำปุ๊บบินลงแมป คือ ยังไม่ตัวน้อย ไอตัวน้อยนี่จะน่ารำคาญหน่อย มันน่าพูดง่ายว่าถ้าถามว่ามันน่ารำคาญไงมันน่ารำคาญตรงที่ว่ามันตายไปเรื่อย ใช่มันตายไปเรื่อย แถวบ้านผมนี่แมลงสาบถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ช่วงนี้ถ้าไม่รู้เป็นอะไรเยอะหน่อย บางทีก็ จับได้ปุ๊บกำอยู่ใช่ไหมคว้างลงพื้นแม่ วันนี้ก็นอนนิ่งไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ฟื้น แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันหรอก แล้วก็มาระแวงที่หลังว่า แล้วมันจะเข้า ใช่แล้วเพิ่งจะมาแรงเอ้ยเราเพิ่งจะมาระแวงที่หลังว่าเอ้ยมันจะเข้าหูเปล่า เดี๋ยวก็นอนไปไม่สนใจหรอก มันก็เล่นแสงไฟแหละ ก็คุยเรื่องแมลงสาบแต่เช้า แต่น่ารำคาญจริงสำหรับผมอะ มันตายน่ารำคาญมันคล้ายเหมือน แมงอื่นเหรอ พูดถึงแมงอื่นก็ มีผีเสื้อกลางคืน ไอตัวนี้ตัวดีเลยน้ำเสียหมดเลย แมลงสาบว่าน้ำเสียไม่ใช่อะไร แต่โทษทีจิ้งจกบ้านผมทำงานดีหน่อยบางทีก็ บางตัวที่ไม่กลัวผมเลยนะมันก็จะมาไต่แถวหน้าคอมเนี่ยนั่งนั่งนั่งสวัสดีมนุษย์ แถวนี้แมงเยอะจังเลยเนาะแลบลิ้นแผลบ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  นี่ผมแบบ ใช่สบายดีผมเคยแบบจะจับแมงให้มันกินนะมันเดินหนี วิ่งต๊ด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  สรุปนั่งเล่นคอมตั้งนานไม่วิ่งหนี จะจับแมงให้วิ่งหนี หากินเองได้มนุษย์ไม่ใช่มึงที่หากินเองยังไม่ได้ฮันนะมีแมงย้อนสอน ชั่วมาก เฮ้ยโดนนัดหนึ่งเหรอ80 80 80ก็จะมีเป็นบางทีที่แบบอยู่ดีก็ไต่เข้ามาในแก้ว ไต่มาแล้วกินน้ำแพบแพบ น่ารักดีน่ารักดี แต่น่าจะเดสมอลเล่ไปแล้ว ถนัด ผมว่าผมถนัดทุกปืนอะ ยกเว้นบางปืน แต่ว่าถนัดทุกปืนวะมันก็ถนัดแหละแต่มันถามว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ มันก็ไม่ได้แย่
Flashbang. Fire in the hole. Flashbang out. Flashbang. Deploying smoke shield. Throwing a Molotov. I'm throwing smoke.
แต่ก่อนต้องถ่ายตอนเย็นไง แล้วหมาก็ชอบมานอนใต้เก้าอี้ก็กลัวแบบเราเลื่อนเก้าอี้ปุ๊บทับหางมันอะไรเงี้ย พอทับหางมันอะไรแบบเนี้ยรู้สึกแบบเอ้ยแม่งขยับไม่ได้ก็ต้องอยู่นิ่งเป็นหุ่นเลย เล่นเกมแบบเก่งๆไป ไอสภาพเหมือนเด็กเพิ่งเล่นเกมใหม่อ่ะ เก่งๆเก่งๆเก่งไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีปืนอีกเลย ซื้อเองก็ได้มั้ง ออกปืนอยู่นู่นไปดีกว่า ทำไมต้องโยนปืนให้คืนใช่ไปเถอะ พอไงก็ตายอยู่ดี หลักเลยก็คือ ถ้าถ่ายตอนคืนแมงก็เยอะ ถ่ายตอนเย็น หมาก็มากวน นี่ถ่ายอยู่ก็โดนโหวตเตะออกแบบงงๆ มันมา4คนไงเราอยู่ที่1ไง มีดนี้เต็มเลยเนาะมีด แปลกๆนะ เริ่มแปลกๆแล้ว เอาซะไม่กล้ากินน้ำเลยพูดถึงเรื่องนั้นไปแล้วไม่รู้แม่งบินลงแก้วน้ำไปยัง แก้วก็มืดตึ๊บ
Throwing flashbang.
อ๋อมีรูปลาตรงนี้ว่ะ
Molotov. Decoy.
ไม่มีฮะ ผมก็ไม่มี
Let's move. Come on, hurry up.
ผมแค่อยากลองปาระเบิด ลงช่อง นี้
Throwing a decoy. Flashbang.
ระวังนะเพื่อนระวัง
Throwing flashbang.
สลับฝั่งเงียบไม่ใช่อะไรนะ พูดมาก พูดมากแล้ว พูดแต่เรื่องอะไรเจ้าโคกเจ้าโคกทั้งนั้น อ๋อยังจะ หยุดอีกอะ โอเค เริ่มได้เลย
Push, push, push. Deploying decoy. Decoy's out.
ลงมาโดนปั๊บเลย ไม่น่าลงเลยตะกี้ ทุกคนมันจะมีมีด ทำยังได้ กลิ่นสี ลบสีออกไม่หมดเหรอ ลบสีออกหมดก็ว่าไปอย่างแต่นี่ออกไม่หมด
Move it!
แล้วสีออกมาจากไหนห้อง
Throwing flashbang.
Deploying flashbang.
อื้อหือ
Fire in the hole. Smoke.
แล้วก็สเปรย์หมดก๊อกละ หมดเกลี้ยงอ่ะหมดเลย มีแค่20นั้นอะสเปรย์ได้แค่นั้นแหละ
Flashbang. Throwing fire.
จะมาไหม เสียงวิ่งชัดเจนมาก
Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing smoke. Incendiary out. Defusing.
ของมาจากโรงงาน อะไรก็สวยเหมือนแหละแต่ของมาจากโรงงาน
All right, gentlemen, this is it. Grenade out.
Flashbang. Grenade out. Throwing fire. Fire in the hole.
ยิงแทบตาย
We did it.
ชอบเอาตัวรอด รอบที่รอดชีวิต2โอ้ เอาล่ะครับถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าเสียงแม่งไม่ออกแล้ว บ๊ายบาย